หลายคนมักจะถามว่ามันไม่สูญพันธุ์เหรอผมว่าคุณไม่เคยไปดูมันต่างหากยิ่งผมได้เห็นผมเลยคิดว่าอ๋อนี่ไงสินค้าคือคือผมก็คิดแบบคนเมืองนี่ไงสินค้าที่ผมจะพาคนมาดู
สินค้า สินค้า ตกลงสำเร็จไหมครับ
ยังไม่สำเร็จนะวันนั้นเพราะว่าผมย่ามใจกับความสวยงามของธรรมชาติแล้วคราวนี้ผมลืมคิดไปว่าที่เนี่ยมันเป็นป่าฝนเป็นป่าที่ฝนตกหนักได้ตลอดเวลา
อ่า
วันนั้นเราโดนฝนถล่ม มันตกลงมาเป็นเม็ดก้อนโตๆถล่ม ที่ผมอยู่นอนอยู่ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ทำอะไรเลยมันเย็นมากมันอยู่ต่ำกว่าสิบองศาผมแช่น้ำฝนผมนอนอยู่น้ำครึ่งตัว
อ่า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 
จนเพื่อนลากออกมาจากเต็นท์สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือนั่งกอดกัน
เออ
แล้วให้ไฟอยู่ตรงกลางผมกำลังคิดว่าเราเจอบททดสอบอีกแล้วผมเป็นตะคริวไม่สบายจนเพื่อนกับพี่ชายต้องลากลงมาจากภูเขาคือเราก็พยายามจะไปให้ถึงภูเขา
อ๋อด้วยความที่คือจะไปแหละแต่ร่างกายไม่พร้อม
จะไป ผมผมยังมุ่งมั่นที่จะไปแต่สองคนเขาสรุปว่าผมไปไม่ไหวแล้วก็คือลากลงมาจากภูเขา
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องพยายามอีกอีกกี่ครั้งถึงจะไปถึงยอดได้ครับ
หลังจากนั้นไม่นานภายในหกเดือนคราวนี้ผมก็เริ่มทำการบ้าน ผมจะขึ้นภูเขาลูกนี้ได้ไงตะเวนขับรถมอเตอร์ไซค์ดูทิวดูลายดูฤดูกาลคราวนี้ก็เริ่มฝึกเดินป่าเริ่มไปขอวิชาจากพรานไปเรียนรู้เขาทำอะไรก็ทำก็อยู่กับน้าชายที่พรานแล้วก็ตัดสินใจออกไปอีกอีกครั้งในเมื่อว่าตัวเองพร้อมแล้วคราวนี้เนี่ยผมไปพร้อมกับชาวบ้านกลุ่มอื่นที่เขาเริ่มเห็นว่าเรามุ่งมั่นที่จะทำก็ไปด้วยคราวนี้ก็เริ่มประสบความสำเร็จก็คือผมก็บอกว่าเนี่ยผมเคยไปเส้นนี้เส้นนี้ผมไปอย่างนั้นเราจะไปถึงตรงนั้นคราวนี้คราวนี้ไปถึงไปถึงอย่างตั้งใจไปถึงอย่างอย่างที่
ตัวเองตั้งมั่นไว้
ตัวเองตั้งมั่นไว้
เป็นไงพอไปถึงแล้วความรู้สึกแรกที่ได้ไปยืนบนจุดที่เราตั้งใจจะมา
คือในความรู้สึกเองผมก็มองว่าผมก็ก็สามารถทำเรื่องยิ่งใหญ่ได้เราอยากไปยืนจุดเนี้ยมันไม่ได้เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเมืองไทยแต่ว่า หนทางที่มาลายทางที่ผ่านมันเป็นความประทับใจเป็นความมันเป็นสิ่งที่ผมผมตอบโจทย์ตัวเองได้ว่ามันคุ้มค่าที่ผมจะยอมเสีย มีอยู่ครั้งหนึ่งมีน้อง ผมพูดง่ายๆว่าถ้าความกลัวอยู่ในกระเป๋าซ้ายความกล้ามันก็อยู่ในกระเป๋าขวาคุณล้วงหยิบมันมาให้ถูกคุณก็ใช้ได้เลย
พอเราได้ไปถึงตรงจุดยอดแล้วเนี่ยนะครับเอามาปรับใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจยังไง
ผมเห็นแล้วล่ะว่าว่าอะไรสวยในสายตาคนเมืองผมเห็นแล้วว่าผมจะไปตรงนั้นได้ยังไงผมก็เริ่มนำเสนอโดยการบอกหลายคนว่าผมจะพาคนมาเที่ยวที่นี่นะ
อาสาเป็นไกด์ว่างั้นเถอะ
อ่าอาสาเป็นไกด์เป็นคนนำทางเดินป่ายังไม่ได้เรียกตัวเองว่าพรานคนนำทางเดินป่าอยากพาคนมานอนในป่าเราดูแลเขาหุงข้าวทำอาหารให้เขากินนี่แหละคืออาชีพคนนำทางเดินป่า
อ่า
ผมบอกชาวบ้านบอกกลุ่มแล้วก็ให้เขาตั้งชมรมอนุรักษ์ทำอย่างนี้เลยผมจะมาช่วยเต็มที่
แล้วมีบ้างไหมครับแบบว่าเดินทางไปอยู่กับคนเมืองอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีพอเขาไปถึงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดอ่ะผมไม่ไหวแล้วขอกลับเถอะครับอะไรเงี้ย
ก็มีนะครับคือคือบางคนอาจจะรู้ตัวช้าก็เรียกว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดคือผมมีกฎในการนำทางหรือกฎในการเดินป่าง่ายๆว่าถ้าคุณจะกลับคุณต้องกลับทั้งทีมนี่คือพันธสัญญา
อ่า เคยมีไหมที่เราสปอยตามใจ
ก็มีนะคือคือมีบางครั้งที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวจะมาขอเดินป่ากับผมผมพาผู้หญิงคนกับผู้ชายอีกคนหนึ่งไปสิ่งที่เกิดก็คือว่าเขามีโรคประจำตัวไม่ได้บอกเราและผมก็ไม่ได้ถามนั่นคือความผิดพลาดของตัวผม ปัญหาคือว่าเขาเอาอุปกรณ์ไปเยอะมากในช่วงที่ปีนทางชันอยู่เขาแบกอุปกรณ์เขาไม่ไหวเขาเลือกที่จะเอากล้องเขาถามผมว่าทิ้งไว้นี่ได้ไหมผมก็เอะใจแล้วผมก็เลยไหนเอาเป้มาสิมาดูว่ามีอะไรคราวนี้ผมเจอกระปุกยาอมกระปุกหนึ่งคราวนี้ผมก็ค้นไปอีกเจอถุงยาประมาณขนาดนี้ผมก็บอกว่าเอ้ยเป็นอะไรเนี่ยก็ยกโรงพยาบาลมา
อ่า
เขาก็รีบเก็บเขาไม่มีอะไรเขาแบกได้แค่เอากล้องนี้ไปอย่างเดียว
แต่ยาถุงใหญ่เบ้อเร่อเงี้ย
เขาเลือกเอายาไปแต่เลือกทิ้งกล้อง คือแรกเขาก็เริ่มมีอาการเขาเรียกว่ากินอะไรเข้าไปแล้วอ้วกกินอะไรเข้าไปแล้วอ้วกผมคิดว่าคงไม่เป็นไรเขาอาจจะแพ้อาหารก็ดูแล้วไม่เป็นไรเขานอนเช้ามาเขามาหมดสติเอาตอนช่วงที่มันเป็นทางชันเต็มไปด้วยดงหนาม
แล้วตัดสินใจทำยังไง
เราก็โทรไปปรึกษาหมอที่เรารู้จักว่าอาการอย่างนี้อย่างนี้
โทรได้เหรอฮะในป่า
โชคดีที่มีสัญญาณโทรศัพท์พี่หมอรังสิตก็บอกว่าให้ผมประเมินเองผมเลยตัดสินใจว่าผมต้องการเฮลิคอปเตอร์มารับนักท่องเที่ยวคนนี้หมอภายในสิบนาทีหรือภายในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาเสียชีวิตแน่นอนทั้งคอปเตอร์ป่าไม้และคอปเตอร์ของของทัพภาคสี่ให้ความร่วมมือกับเราแต่ปัญหาคือมันทึบมันมองไม่เห็น ว่าเราอยู่ไหนเขาทำไม่ได้ต้องมีสถานที่ให้ลงจอดคือมันเป็นช่วงนาทีวิกฤตแล้วเป็นเที่ยวบินสุดท้ายที่เขาประกาศสิทธิ์กับผมเลยว่านี่เป็นเที่ยวบินสุดท้ายเอาคนคนนี้ไปส่งที่ที่ลงจอดได้ไม่งั้นยกเลิกภารกิจเราก็ต้องแบกไปเราก็นึกถึงจุดจุดหนึ่งที่คอปเตอร์สามารถมาล่อนอยู่ได้
อ่าฮะ
ใช้เวลาร่วมชั่วโมงในการลากแบกคนคนนี้ส่งให้คอปเตอร์
แล้วตกลงตกลงเขารอดไหมฮะ
โชคดีที่ว่าทางคอปเตอร์เอาหน่วยกู้ภัยมา แล้วก็โดดลงมาช่วยเราแล้วก็ส่งขึ้นคอปเตอร์ไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียงได้ เอ่อเขาเป็นเบาหวานที่ต้องฉีดอินซูลินตลอดเวลาแล้วและยาขอยาอินซูลินที่เขาไม่ได้บอกเราเนี่ยอยู่ในกระเป๋ากล้องที่เขาทิ้งไว้
โอ้แล้วถ้าคราวหน้ามีคนเป็นเบาหวานอีกป่วยขั้นหนักจะยอมพาขึ้นไปไหม
ขอ ขอขอให้บอก
อ๋อขอให้บอก
หลังคือก่อนหน้านี้ผมก็เคยพาคนที่เป็นมะเร็งเป็นอะไรพาไปเดินป่าแต่ผมต้องรู้เราต้องคุยกันการทำงานของผมในลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆผมไม่ได้ได้ลูกค้านะผมกลับมีพี่มีเพื่อนมีน้องเป็นคนรู้จัก
อ๋อ ในเรื่องของแง่อนุรักษ์เราก็สามารถต่อยอดไปได้อีกป่ะครับ
ณปัจจุบันผมก็เป็นที่ปรึกษาหรือให้คำแนะนำการเดินป่าที่ถูกต้องหรือพูดคุยทำค่ายเยาวชนให้เด็กๆบอกสิ่งที่มันเป็นจริงบอกสิ่งว่าคุณควรอนุรักษ์ยังไงซึ่งถ้าผมทำได้น้องๆเด็กๆทุกคนก็ทำได้
พี่บอยเนี่ยถนัดในเรื่องของการที่ถอดรหัสอ่า
ใช่
ไอ้นี่คำนี้เป็นคำที่สงสัยมากว่าไอ้ถอดรหัสนี่คืออะไรถอดรหัสป่าถอดรหัสทะเลอะไร
ถอดรหัสป่าเป็นวิชาพรานที่กระตุ้นสัญชาตญาณในตัวเราออกมา
หมายถึงว่าถ้าสมมติมีกลิ่นอะไรแปลกมานี่เราได้กลิ่นเลย
ใช่เรารู้
จริงเหรอ
ใช่
เฮียกันหนังอย่างนั้นเลยเหรอ
พรานป่ารู้แม้กระทั่งหลับอยู่พรานป่ายังรู้
เสียงไม้แก๊กไกลๆนี่ได้ยินเลยเหรอ
ใช่ ใช่เพราะงั้นเนี่ยคอร์สถอดรหัสป่าที่เปิดถามก็คือ เป็นวิธีการที่กระตุ้นสัญชาตญาณที่หลับอยู่ของมนุษย์ซึ่งเราเชื่อว่ามีและผมมั่นใจว่ามีเอาออกมาใช้ไม่ได้บอกว่าไปใช้ในป่านะครับเราสามารถใช้ในเมืองใช้ในชีวิตประจำวันได้หมด
ผ่านมาแล้วสิบกว่าปีกับการที่เดินมาในเส้นทางตรงนี้ค้นพบคำตอบไหมว่าอันนี้คือใช่สิ่งที่ตัวเองคิดว่าจะทำเป็นสิ่งสุดท้ายไหม
คือถ้าตอบไปตรงผมพบคำตอบนะผมยืนยันว่าผมคำตอบนี้คือใช่ผมไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากไม่ได้มีบ้านใหญ่โตไม่ได้มีรถแต่ผมมองว่าผมประสบความสำเร็จในการใช้ความกล้าของตัวเองในเลือกเส้นทางที่ตัวเองเลือกแค่คุณกล้าที่จะเลือกเส้นทางของคุณ คุณก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ในการที่พูดคุยกับพี่บอยในวันนี้คุณผู้ชมคงน่าจะได้แง่คิดแหละครับใครฝันอะไรไว้ก็ลงมือทำซะนะฮะเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าก็ได้ขอเพียงง่ายๆต้องลงมือทำนะครับขอบคุณพี่บอยมากๆครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับครับสวัสดีครับ อย่าดูถูกตัวเองอย่าคิดว่าฝันสิ่งที่เราฝันไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนคุณจะทำไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นคุณไม่ลงมือทำต่างหาก คุณไม่ต้องไปประสบความสำเร็จในปลายทางแค่คุณลงมือทำโลกก็ยกย่องคุณแล้ว
ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าคนคนหนึ่งที่มีรูปแบบชีวิตแบบเดิมซึ่งถือว่าดีอยู่แล้วในวันหนึ่งจะกล้าตัดสินใจลองไปทำอะไรบางอย่างซึ่งเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตเดิมๆของตัวเองไปเสียหมดเลยนะครับโดยที่ไม่รู้ว่า เส้นทางที่จะเดินไปถึงจุดหมายที่ตัวเองตั้งใหม่นั้นจะเป็นยังไง แต่เขาก็กล้าที่จะลงมือทำนะครับจำไว้นะครับว่าเรื่องยิ่งใหญ่นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณลงมือทำสังเกตจาก idol ของเราในวันนี้ดี แล้ววันหนึ่งคุณก็จะทำได้เหมือนเขาครับทาร์ซานบอยหมดเวลาของรายการ The Idol คนบันดาลใจแล้วครับ เจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้า เวลาห้าทุ่มครึ่งทางมนนายทีวีแห่งนี้ คืนนี้เปิดต้องลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ